ตัวผู้ค่ะ
ว้าดาวหนึ่งร้อยดวงเอาหนึ่งพันดวง
ดาวหนึ่งพันดวงขอบคุณมากนะคะคุณอรพันธ์นะคะ
โอ้
คุณอรพันธ์บริบาลนะคะขอบพระคุณดาวหนึ่งพันดวงนะคะอันนี้ให้เต้าบารันนะคะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
จับจับบนบนบนเออนั่น
เริ่มฝึกหัดในวัยหนึ่งขวบของเรานะคะ หนึ่งขวบกับยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะหนึ่งขวบพอดีวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์แล้วนะคะอ่ามาทางนี้มาเพ่มาเพ่ไม้ชี้นำอันน้อยมากนะคะมาก
เอาจับจับ บนจับจับ
น้อยมากนะคะมาก
บนบน
จับบนจับบนเอ
เออ่
อเก งจับบนก็คือ
ไม่ไม่ชี้นำตามขนาดตัว
ใช่นะคะไม้ชี้นำตามขนาดตัวนะคะ บาลันจุบแอดจุ้ยหนึ่งแอดจุ้ยหนึ่งที
จับจับบนจับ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 บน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 เออ
จับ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 บนเอ
เออ่เก่ง
อเก งเก่งมากลูกง่วงนะคะดูตาสิคะแต่ก็ยังอยากเรียนเพราะว่าอะไรคะเพราะได้ขนมนะคะ
อืม น้องเป็น
จับ
เดี๋ยวสัก
ช้างตัวเมียหรือ
จับจับ
ครู่นะคะ
ตัวผู้
จับบนบนบน
เออตัวผู้
ตัวผู้ค่ะ
ว้าดาวหนึ่งร้อยดวงเอาหนึ่งพันดวง
ดาวหนึ่งพันดวงขอบคุณมากนะคะคุณอรพันธ์นะคะ
โอ้
คุณอรพันธ์บริบาลนะคะขอบพระคุณดาวหนึ่งพันดวงนะคะอันนี้ให้เต้าบารันนะคะเป็นกำลังใจให้กับนักเรียน
ขอบคุณค่ะ
จับจับบนบนบนเอ
เริ่มฝึกหัดในวัยหนึ่งขวบของเรานะคะ
อนั่น
หนึ่งขวบกับยังไม่ถึงหนึ่งเดือนนะหนึ่งขวบพอดีวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะคะ
อืม
อ่า เอาละ
บารันไปนอนพักก่อนลูกตาแดงมากนะคะไม่ไหว
ไปเล่นกล้อง
แอดเชียร์สุดใจนะคะใช่นะคะ
กล้องกับละ
เล่นกล้อง
เด้เด้
จกหูเธอฉันจะจกจักรแลเธอฉันจะจกหูเธอจกหูเธอจกหูเธอฉันจะจกหูเธอเธอง่วงใช่ไหมเธอง่วงใช่ไหม
ลองผ้าลองผ้า ลองผ้า
ไหวหน้าก่อน
ฉันรู้ ฉันรู้นะ โอ้ตึงตึง
เอาเด้อ เว้นมา
อ่าเบนมาเบนมาเบนมา
เฮ้
อ่าอ่ามามา
เฮ้เฮ้เฮ้
อุ้ยขอบคุณ
มาจับ
เฮ้จับ
ดาวค่
จับจับจับ
จับ
ะ
จับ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 ลูกจับลูกจับจับจับ
เฮ้ปัจจัยผมเจ็บจ้ะ เฮ้เฮ้
อุ้ยโตด
อุ้ยน้องตดใส่เราได้ไงลูกเรียนไปตดไปนะคะ
จ้ะอ่ะจับ
จับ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 
จับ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 
จับบนบน
ดาวสามสิบห้า
เ
เออ
ดวงขอบคุณมากนะคะ
ออ
เนี่ยดีมาก
ดีมาก
พอครูส่งดาวทิปแอนไปอ่านเสียงแอนอ่านเสียงเบานะคะ แอดอ่านดังค่ะแต่ว่าเมื่อกี้แอดอยู่นอกคอกเพราะว่าถ้ามีนักท่องเที่ยวแอดจะไม่เข้ามาเพราะว่าวันนี้ไม่ได้ใส่เครื่องแบบนะคะคุณครู
ใช่อันนี้ไอ้ประปันแต่งตัวแบบนักท่องเที่ยวก็เลยไม่
บน บน
ใช่นักท่องเที่ยวไม่กล้าเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยวเป็นตัวอย่างที่ไม่
กล้าเข้ามา
สองคำเนาะ
ดีให้กับนักท่องเที่ยวนะคะเราห้ามเข้าเนาะ
สองคำ
คุณครูอย่าน้อยใจนะคะส่งส่งดาวทิปอีกรอบนึงครูเดี๋ยวคราวนี้
จับ
กรีดใส่เลยนะคะขอบคุณสำหรับดาวห้าสิบดวงนะคะ
บน เออนั่น
มี cotton bud ด้วย cotton bud คือไม้ชี้นำนะคะ cotton bud อันใหญ่นะคะ
จับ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 บนบน
จับบนบนบนเอ
เออ
อเก่งมากนะคะ
เอาละแบบนี้มาสวัสดีสองสามคำ
อาสวัสดีเห็นสองสามกัมนะ
เอ๊ะ
ไม่ได้เลยนะคุณครูเอ๋นะคะเราต้องอ่านให้เขานะคะ
สวัสดีครับวันสวัสดีครับบน
คุณครูส่งมาใหม่ค่ะเ
เออเก่ง
เออ
ออ
มาก เก่งมากนะคะเก่งมาก เด็กน้อยวัยหนึ่งขวบกับอีกไม่กี่วันของเรานะคะ
เอวตามด้วยเลย
ขอบคุณสำหรับดาวยี่สิบสี่ดวงจากคุณจุ
บนเสียงด้วยสวัสดีครับบนเสียง
เ
ไลฟรายเดย์
เสียงเสียง
อ
นะคะฉันจะอ่านเป็นจูลี่อยู่เลยนะคุณจุไลใช่ไหมจุไล
เสียงเสียง เสียงด้วยครับเสียง
มีเสียง
ฟรายเดย์
เอ้ยมีเสียงด้วย
เออนั่นก็
สวัสดีดาวทิพย์หมื่นดวงนะคะจากคุณครูเอ๋นะคะขอบพระคุณมากค่ะ
โอ้โหหมื่นดวงค่ะ
หมื่นดวงแล้วก็ดาวสองร้อยดวงนะคะจากคุณอรพันธ์บริบาลนะคะเห็นขนเขาไหมคะขนของช้างน้อยจะมาจกอะไรตรงนี้เอ๊ะเดี๋ยวก่อนลูกใจเย็นนั่นเดี๋ยวก่อนนะคะลูกลูกขา
อ๋อกินก็กินก็เพ่มาจะกินก็มาเพ่มา อ่ะเฮ้เฮ้
ลูกขาอย่าทำอย่างนี้กับแม่ลูก
เฮ้เฮ้อ่ะเฮ้อ่ะเฮ้ เอาดิ
ช่วยกันด้วย
วงบนวงบนวงบนไปครับเสียงเสียง
เอโอ้
นอนเล่นเนี่ยล่ะ
ว่านอนสอนง่ายมากหน้าตาแม่มาแล้วนะคะ
นอนเล่นเนี่ยล่ะ เดี๋ยวขึ้นมาละ
ดูดูดูนอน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 
นอนเล่นเนี่ยละ
เก่งมากเราไม่นอนนานๆนะลูก
เนี่ยปวดละ
แม่แม่มาแม่มา
อ๋อ
วงบน
น้องจะตื่นเต้นตกใจเวลาแม่มานะคะ
ไปเลยครับเสียงเสียงเสียงด้วยเสียง เสียงขอเสียง
คุณครูเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับลูกศิษย์นะคะส่งดาวปลอมมาหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นดวงนะคะ
ขอเสียง เสียงมาได้อะเสียงด้วยกัน เออที่ขาดนั่น
คอแห้งคอแห้ง
คอแห้งเหรอ
คอแห้งก็เลยไม่มีเสียง
สองซกไปสองคนอ่ะคุณคุณสองคนเอ้ย สองคนเลยสอง
แม่แม่ตามบาลันมาแล้วนะคะอุ้ยน้ำลายย้อยนะคะน้ำลายย้อยหยดแห้งมากนะคะ
ไป มาบนมาบน ไปครับสวัสดีครับวันสวัสดีครับ
เออ
เออนั่น
เออเก่งมากลูก อือได้หลายคำสั่งแล้วนะเนี่ยไม่ต้องเข้าแล้วก้าฮือโรงเรียนอ่ะฮือ
ไปง่ายของโลกอะ สองคนคนไหนก็ถึงเลย
โอ้ยจ่ายเค้กให้ค่าควันหมดแล้ว
จะได้ข้าวก่อน
โอ้มีคนให้เค้กห้าคนแล้ว
เออ ไม่
เอ็นดู
ข้าวก่อนข้าวก่อน
ต้อง
ครับ น่าดีดีดี
เออแม่จะหวัด
แม่อย่านะแม่นะ
ดีดังเออ
แม่จะหวัดดีครับด้วยหรือเปล่า
แม่จะสวัสดีค่ะเหรอ แม่อย่ากวนน้องอ่ะแม่แม่ไปหม่ำๆเร็วอ๋อย่างหมดแล้วถึงว่าเอาเอาใหม่ไหมพี่หนูเอาให้ได้ไหม
มาสาม พอพอละ
พอละ
พอละกะ
อ่าเอาละสามครั้ง
เดี๋ยวจะคึกคักแหละ
เดี๋ยวมันจะไม่กุ้ม
เดี๋ยวจะคึกคักแหละ
จะได้เนี่ยจะได้โชคไปโชคไปโชคโชค
ซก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 
โชคไปโชคไปโชคโชคไปโชคดันนะโชค
ซกคือการถอยหลังนะคะซกคือการถอยหลังนะคะ
ดาวทิพย์ค่ะตามครู
มาสามคำมาสวัสดีสามคำ
อ่ะสวัสดีเห็มสาม
มาบน
สวัสดีแหมสามกรัม
กรัมแล้ว
มาบนสวัสดีครับวันสวยดังดังดังสองเสียงสอง
สามกรัม มองวนสวัสดีครับ
เออ
เสียง เสียงมามาละเสียงมามีละ
เสียงมามาคอแห้งคอแห้ง
มาล่าเสียงมีละ
คอแห้งคอแห้ง
เสียงมีละเรากินน้ำลำละ
คอแห้งนะคะ
กินเลยบลาต้องไปกินน้ำนะบลา
บาลาไปกินน้ำก่อน
เอาเพ่เอาเพ่ สองคำสองคำ
แหมสองคำแหมสองคำเอาเร็วเร็วสวัสดีสวัสดีบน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 
เอาของบุญ สวัสดีครับเสียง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 ขอเสียงด้วย
สวัสดี เสียงเสียงเสียง
เสียงเสียงเออ
โอ้ ยโอ้ยเสียงวิทยาเห็นดูตะ
คำเดียวเอาครับคำ
อ่ะแหมคำเดียวแหมคำเดียว
หมดจะรับแล้ว
เห็นการเห็นการให้ลาบตาแดงขนาด
ใครรับอ๋อ อ๋อไม่ต้องหวัดดีไม่ต้อง
ว้า
น้องน้องจะสวัสดีอะไร
อ่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเสียงด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันสวัสดีเราสวัสดีเสียงขอเสียงด้วยขอเสียงขอเสียงขอเสียงดังๆ
สวัสดีครับสวัสดีครับเสียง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 
เสียงเสียงเสียงขอเสียงขอเสียงขอเสียง
เสียง เสียงลูกเสียงเสียงขอเสียงด้วย
เสียง
ขอเสียงขอเสียง
มาเสียงเสียงสวัสดีครับเสียง
ขอเสียงเร็วๆสวัสดีครับสวัสดีครับขอเสียงด้วย
เสียงเสียงเสียง เสียงอะเสียง
เสียงอยู่ไหนลูกเสียงขอเสียง
เสียงหายละ
ใบ
หน่อยเสียงหาย
เอาสวัสดีครับเอา
ใบตอง
สวัสดี
สวัสดี
ก็หวัดดี
สวัสดีสวัสดีสวัสดีขอเสียงด้วยลูกเสียง
ขอเสียงลูกขอเสียงละเสียงด้วยอ่ะสวัสดีขอเสียงลูก
เสียงเสียงเสียง
เสียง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 
ขอเสียงหน่อยลูก ขอเสียงก่อน
ขอเสียงขอเสียง
ขอเสียงนะลูกขอเอาละ
หลัง เสียงว่ามีแล้วเสียงมันมีแล้วเสียงมันมี
คอแห้ง คอแห้งมากแบบมีเสียงแล้วนะคะ
อืมเสียงแบบมีเลยอืม
แล้วเสียงมันมีแล้ว
เสียงแบบนี้นะดูเห็นไหมเนี่ยขนาดเนี่ยขนาดคนอยู่อย่างนี้ยังมันเขี้ยวเลยนะคะแล้วเราจะไปเหลือหรอคะ
เนี่ยมันอยากทำอย่างเงี้ยเอออยากทำอย่างเงี้ยอย่างมันอ่ะ อืมมันเขี้ยวอ่ะ ใบตองแม่ก็ยก
มันเขี้ยวแม่ก็ยกงวงสวัสดีด้วยนะคะ
แม่ก็ยกงวงด้วย
เพราะแม่แม่ก็ให้กินนะคะ
ละ
ลันลันกำลังงงนะคะแม่ก็มาแอดมินก็มาวันนี้คนเชียร์เยอะนะคะ
มาละ มาละอันบัดดีบัดดีใบตองมาละ
อุ้ยหวัดดีมาอ้าวไม่เมย
อ้าว ไม่เมยไปไหนคะ
ไม่ไม่เอาใบตองละ ไม่เอาใบตอง
อ๋อ
อ๋อ เอ็นดูเต้
อ๋อพอปนนี่พอปนพอหน้า
เขามาหากัน
อ่าน
กันนะ
กันกะ
อ่านกันละอ่านกันละ
โอ
เอ
เปิดตาใจกั้
้
ย
นละ
เขาเป็นเพื่อนรักกันนะเมยเมยกับใบตองนะคะ
เอ๊ะ
โอ้มาเที่ยวหาใบตองว่ะน่ารักเต้
เนี่ยอันใบตองอันติดตองเดี๋ยวอันไออันนี้การนั้นมือเป็นเปลี่ยนนะ
เอาย่างมาฝากใบตองเหรอลูกน้องจะเอาย่างมาฝากใบตองเหรอ
no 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 บาลัน no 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 no
<laughs> บาลันคือไม่ สนใจอะไรนอกจากป้า
no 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 no
ตุ้ยนะ ไม่ลั่นมาสนใจอะไรอย่างแล้วนอกจากแอดพี่ตุ้ยนะ
ทำตาเหลือกละ
ทำตาเลือก เฮ้ยตาหายแดงแล้วด้วยหนูหายง่วงแล้วเหรอลูก
ตื่นตื่นมีมีมีเพื่อนแม่มา
มีเพื่อนแม่มาป้าเมยมา
นี่ เธอเธอเธอ
ป้าเมยมาหาแม่
เธอเธอมาดูลูกฉันก่อนเร็ว
เธอมาดูลูกฉันก่อนนะคะ
อืม
เห็นขนายเห็นขนายแม่ใบตองไหมคะมีขนายทั้งคู่เลยนะคะน้ำเมยกับใบตองแม่
หมบนสวัสดีครับวันหมบนสวัสดีครับหมบนสวัสดีครับหมบน หมบนสวัสดีเนี่ย
และ
อ้าวขโมยหญ้าเขากินแล้วนี่มาหาเพื่อนหรือว่ามากินข้าวบ้านเพื่อนคะ
เขา
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดี
แวะมา แวะมากินข้าวบ้านเพื่อน
แม่มากินข้าวน้องทำอะไรลูกนะคะน้องทำอะไรคะ เออเอากล้วยมาฝากใบตองโอเคโอเค
เอากล้วยมาฝากอ๋อ
จ้า
โอ้เอากล้วยมาฝากใบตอง
เออมาแล้วนะคะ
นี่มากินข้าวบ้านเพื่อน
มากินข้าวบ้านเพื่อนนะคะมื้อเช้า
อืม
เบาๆนะคะ
เพื่อนเพื่อนมาใกล้กันได้ไหมคะ มาใกล้กันได้ก็มาได้แหละ
ได้ รักเพื่อนต้องฉกหญ้าเพื่อนเอสเอ่อ เอฟ ซี บอกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลัวหมดอ่ะ
มันเอากล้วยมา
ฮะ
กล้วยมา
เอาเพื่อนมาเออ
อ๋อมาหาเพื่อนนะคะอยากเห็นเพื่อนเจอกันนี่แหละค่ะนี่เพื่อนเจอกันเจอกันได้ซัมนี้นะคะ
เป็นยังใกล้กัน
อ๋อ เขาเป็นเพื่อนสนิทกันนะเนาะถ้าจะมาหากันอย่างนี้เนาะ เออ อันนี้มาส่งอาหารให้กับน้องช้างนะคะเป็นโก้ยนะคะโก้ย
อ๋อ โก้ยโก้ยมาส่งแล้วนะคะ
โก้ยมาส่งนะคะ
รถโก้ยมาส่งแล้วซึ่งเพื่อน มากินข้าวบ้านเพื่อน
ซึ่งเพื่อนก็คือกินข้าวมากินข้าวบ้านเพื่อนนะคะ
มันนิสัยนะตัวนี้นะนิสัยขี้ขวด
ระวังรถนะคะระวังรถรถชนรถไม่ได้นะคะเออระวังรถนะคะ โอ
โอ้ย
้ยมาดิ
บ๊ายบายมือมือมาหาเพื่อน
บ๊ายบา ย แม่มากินข้าวบ้านเพื่อนแหละนะคะ
เอากินนี่ร้อยนี่กันเลยงามนี่ยานี่ บอกให้บอก เดี๋ยวมัดนี่ก็ได้เอาเดี๋ยวอันนี้ของมาเลยอันนี้เจ้า